ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันอังคารนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะ คันแรกนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกห้า สามร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมง ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มี ผานพวน ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า ซี ตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันค่ะ ไม่เคยแกะเคยแงะเลยนะคะ จุดมาร์กนี่อยู่ครบทุกจุดค่ะ ร่องรอยการถลอกก็มีบ้างนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ติดต่อเราได้โดยตรงเลยนะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ ติดต่อเฮียแกโดยตรงค่ะ หลักๆตอนนี้ใช้สองเบอร์นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด ค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หน้าหลังนะคะ คันนี้มีโปรโมชั่นให้ค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทค่ะ คันที่สองนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี คันนี้จดปี ห้าเจ็ด ค่ะ ตัวรถผานดันดินนะคะ แล้วก็มีผานพวนตาช้างค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคันนะคะ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ค่ะ ห้าใบ ช่วงท้ายตัวกลาง ตัวซ้าย ตัวขวา ตัวโซ่ข้าง ใส่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ชุดกลางค่ะ แล้วก็ทำสีช่วงด้านล่างนะคะ ภายในด้านล่าง ส่วนข้างบน ตรงก้ามปู ตรงใต้เบาะนี้สีเดิมนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างค่ะ คือเราไม่ได้เก็บทั้งหมดนะคะ เสา เราก็เหลือไว้คงเดิมให้นะคะ รถคันนี้มันไม่ได้ยับมานะคะ แค่เราเอามาเก็บเปลือกสีให้ อ่า เพื่อความสวยงามเฉยๆค่ะ เครื่องเดิม ท่อนคลัตช์เดิมค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งใส่ให้ใหม่หมดค่ะ กล่องเครื่องมือ คันนี้ได้ยางใหม่ไปสี่เส้นนะคะ ได้ยางใหม่ไปสี่เส้นค่ะ สลักผัน ซ้ายขวากลางนี้ใส่ตัวใหม่ให้ใหม่หมดค่ะ ยางใหม่ไปสี่เส้น เบาะหุ้มให้ใหม่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ลูกหมากลูกปืนทำให้ใหม่หมดค่ะ สลักใบมีดคู่หน้าก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ตะแกรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ ค่ะ หลังคาใหม่ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ราคานี้ ได้ยางใหม่ไปสี่เส้นสำหรับตัว เอส พี ค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ปี หกสอง ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ค่ะ คันนี้ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ยางหลัง ไปตามเดิมค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำสีกระทะคู่หน้าคู่หลังค่ะ ส่วนเปลือกด้านบนสีเดิมทั้งคันนะคะ ชุดบนสีเดิมทั้งคัน ภายในตัวรถก็สีเดิมนะคะ ท่อนคลัตช์เดิมค่ะ เบาะยังไม่มีขาดนะคะ เป็นเบาะคูโบต้าแท้จากเจ้าของเดิมค่ะ ใส่หลังคาค่ะ ยางหน้าเราใส่ให้ใหม่นะคะ ยางหน้าเราใส่ให้ใหม่ค่ะ สลักคู่หน้าใส่ให้ใหม่ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ สำหรับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปี หกสอง ค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ ลูกค้าจบออนไลน์มาได้ สองสาม วันแล้วนะคะ จากตัวเมืองอุดรธานีค่ะ ติดป้ายจองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที แต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี ก็จบออนไลน์มาเหมือนกันค่ะ อ่า ลูกค้าเดชอุดม จังหวัดอุบลค่ะ ติดป้ายติดจองให้แล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วเราก็ให้ผานพวนใหม่ของแบรนด์ตราเพชรนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ได้ตัว เอส พี ไปใช้ค่ะ ดี พี พี ยี่สิบสี่ เอส ค่ะ ผานห้าใบใบยี่สิบสี่นะคะ ช่วงท้ายตามเดิมเลยค่ะ สีเดิมจุดมาร์กเดิมนะคะ ตจสองหนึ่งแปดเก้าอุดรธานีค่ะ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระทะสีล้อกระทะเดิมค่ะ ท่อนคลัตช์ท่อนเดิมเครื่องเดิมค่ะ ภายในสีเดิมนะคะ คันนี้ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีค่ะ มูล อ่า ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะคะ สำหรับค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ตัว ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถผานดันดินใส่ใบเกตให้ใหม่นะคะ หน้ากากกันชนด้านหน้าค่ะ ใส่ยางคู่หน้าให้ใหม่ค่ะ ยางหลังไปตามเดิมนะคะ ยางหลังไปตามเดิมมากับผานพวงแบบนี้ค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านคัดเดิมค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ก็มีโอนฟรี โอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรี เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสองค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ยังไม่ปรับสภาพนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หน้าหลังนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ หน้าหลังตามสภาพอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดินค่ะ ใส่ใบเกตให้ใหม่นะคะ ยางคู่หน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังเราใส่ให้ใหม่ค่ะ เบาะรอไปหุ้มใหม่อยู่นะคะ ผานพวน เป็นผานหกใบ ใบยี่สิบหกนิ้วเก่าเก็บของบริษัทโชคชัยค่ะ ท้ายสวยๆแห้งๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นปีหกสามค่ะ เก็บสีคานใบดันดินล่างนะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปีหก เออ ปีหกศูนย์ค่ะ แจ้งผิดนะคะ ตัวนี้ เจ็ดศูนย์ ปีหกศูนย์ค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหน้าหลังค่ะ ยางหลังใส่ให้ใหม่ค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปีหกสอง ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ทำสีชุดคานใบดินใบดันดินด้านล่างค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้มีโปรลดให้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เหลือ สี่แส สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีคลิปรีวิวการทำงานการไถแยกอยู่นะคะ ทั้งตัว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัว เอ็ม ยู แล้วก็ตัว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ปี หกสาม ตัวรถผานดันดินค่ะ ตัวรถผานดันดินนะคะ ยางคู่หน้าเจ้าของเดิมให้มา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังทางเราใส่ให้ใหม่ค่ะ ช่วงท้ายสีเดิม หัวกระโปรงเราทำสีให้ค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่ทั้งสามคันเลยนะคะ หลังคาใส่ให้ใหม่เบิกศูนย์ทั้งสามคันเลยค่ะ คันนี้ปี หกสาม ตัวรถใบดัน ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตามสภาพสวยๆค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ค่ะ คันนี้มีโปรลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทุกคันเราจัดส่งให้ฟรีระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.นะคะ เกินระยะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ แล้วก็ทุกคัน ตั้งแต่ อ่า เดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีค่ะ เรามีเครื่องดื่ม ช้าง ลีโอ ให้บ้านละหนึ่งลังนะคะ ท่านไหนสนใจรถไถมือสองค่ะ ก็แวะมาหาเราได้นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เราเอารถไปรีวิว แล้วก็มี จอด ไหลมาอยู่อีกแปลงนี้นะคะ ดี ซี หกศูนย์ ยังอยู่ค่ะ ตามสภาพ แปดหมื่น บาทค่ะ ดี ซี หกศูนย์ ตามสภาพ แปดหมื่น บาท ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ <coughs> ฟอร์ด ฟอร์ด หกพันหก เสื้อเรียบ ที ห้า ตัวเต็มค่ะ มีเล่มทะเบียนให้ค่ะ แต่เอกสารเจ้าของบัตรไม่มีนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทหน้าหลังค่ะ แม่ค้ามีโปรให้ลด สองหมื่น บาท เหลือ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ขายตามสภาพค่ะ ณที่รีวิวก็แห้งดีนะคะ แต่ว่ารถพวกฟอร์ดมันก็อาจจะมี อาจจะมีรั่วซึมนะคะ ก็คือไม่ได้การันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เผื่อตอนที่รีวิว ตอนที่มันอยู่ที่ร้านมันไม่มี แล้วอยู่ดีๆเอาไปส่งแล้วมันเกิดมี อันนี้ก็คือแจ้งไว้เลยนะคะ เพราะรถไถฟอร์ดก็รู้ๆกันอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือขายไปตามสภาพนะคะ เป็นผานห้าใบค่ะ เพราะว่าแถวเขตที่แม่ค้าอยู่ ส่วนมากจะเป็นผานห้าใบหกใบค่ะ ตัวเจ็ดใบไม่ค่อยมีไม่เห็นนะคะ นานๆทีจะมีมาค่ะ คันนี้เหลือ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฟอร์ด หกพันหก ที ห้า เสื้อเรียบตัวเต็มค่ะ ฟอร์ดคันนี้ไม่ได้ถามราคาเฮียเลยค่ะ แล้วก็ตัวอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเฮือหัน ตัวซาลี่เนาะค่ะ ตัวซาลี่ขนของค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สาลี่ขนของ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แบบยกได้นะคะ แบบยก แบบยกได้ค่ะ มีแกนให้ยก มีขาตั้งให้นะคะ มีขาตั้งให้ค่ะ เป็นเหล็กผสมไม้นะคะ เหล็กผสมไม้ คาน เป็นคานของ นาซา เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ยางดี กระทะดีค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ความกว้าง น่าจะเมตรยี่สิบเมตรสามสิบไหม อันนี้หนึ่งเมตรก็ประมาณนี้ สามสิบเมตรหก มันต้องประมาณเมตรหกสิบสิ ก็กว้างอยู่นะคะ แล้วก็ยาวค่ะ ยาวน่าจะสองเมตร สองเมตรยี่นะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ ที่ร้านของเราค่ะ วางจอดอยู่ริมทางนะคะ ไปติดต่อที่ อ่า ร้านหลักเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้มันเริ่มยาวแล้วนะคะ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ แม่ค้าก็จะรวมๆๆให้นะคะ นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ผานสามผานสี่ค่ะ ตัวยกล่องถังปุ๋ยตัวริปเปอร์ค่ะ ผานพวนตัวขุดมันค่ะ ท่านไหนสนใจก็ค่อยเอ่อโทรหรือว่าแอดไลน์แม่ค้ามานะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ขอภาพขอรายละเอียดได้นะคะ ลืมแจ้งไปเลยค่ะ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีดาวนะคะ หรือว่าแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมาค่ะ ถ้าธกทางถ้าทางธนาคารเขาให้ลูกค้าออกมาหารถ แล้วค่อยมาหารถนะคะ ถึงค่อยมาเอาสัญญาจองจากที่ร้านแล้วก็ทำสัญญามัดจำไว้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มี สามสิบหก เอส พี เก็บกำลังเสร็จนะคะ ก็จะเป็น อ่า วันนี้ก็จะมี สามสิบหก เอส พี ออกขาย สองคันค่ะ ส่วนคันนี้ไม่มั่นใจว่าจะถูกกว่าคันที่ใส่ยางใหม่สี่เส้นไหมนะ เดี๋ยวรอฟังราคาก็ได้นะคะ เก็บสภาพทำสีเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารถไม่ได้ทำเครื่องนะคะ รถเครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ ฝากหนึ่งคันนะคะ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆค่ะ รถสวยๆเข้ามาอัปเดตตลอดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่รับชมแม่ค้าพูดคุยจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ